สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะเราอยู่กับแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนะครับซึ่งวันนี้พิเศษเลยครับเราจะไม่มีการแข่งขันกันเราจะมีภารกิจพิเศษครับให้คู่ไอดอลทั้ง3ทีมเนี่ยผลิตสิ่งประดิษฐ์ครับที่มาจากข้าวของเหลือใช้นะครับเพื่อประโยชน์ต่อสังคมของเราฮะซึ่งตอนนี้พวกเขาทั้ง3ทีมรออยู่ข้างหลังแล้วตามผมมาเลยครับ ก่อนที่จะไปพบทั้ง 3 ทีมเพื่อทำภารกิจพิเศษเรามาอัปเดต challenge ที่ 2 เขาช่องท้าให้ใช้ Upcycling ของแต่ละทีมกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มกันที่คู่ท้าทีมแรกครับกับทีมป๊อปปี้ซันครับที่ขนเอาสมาชิกทีมทั้งหมดขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงใหม่กันเลยครับแวะไปไหว้ขอพรที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแถมแวะกินของอร่อยๆที่ข้าวซอยนิมมานอีกด้วยก่อนที่จะไปบุกสตูดิโอคุณตื้อ eco artist ประจำทีมครับซึ่งทั้งทีมก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำโคมไฟรวงผึ้งด้วยซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตในโรงงานครับ
ต้องค่อยๆใส่นะครับอันตรายนิดนึงนะฮะมือไม่ต้องเอานะนิ้วก้อยเก็บไว้นะ
ใช่ใช่ครับ ค่อยๆใส่ไปครับใส่เพิ่มได้เลยครับ
มันก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นชุด ทำความร้อนนะครับโดยจะมีฮีตเตอร์อยู่ประมาณ6ตัวนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความร้อน
ที่เราเห็นสายแดงๆนี่ใช่ไหม
เพื่อให้พลาสติกละลาย ใช่ครับผม ตอนนี้พลาสติกทั้งหมดที่เราได้ทำการหลอมนะครับก็จะอยู่ในแม่พิมพ์แล้วนะครับ
เมื่อกี้ ครับพี่เตอร์ได้แล้วนะอุ้ย
ออกแล้วนะครับ ได้แล้วครับ
หนัก
เสร็จแล้วค่ะ
นึกถึงช่วงที่เราแบบว่า
ที่เราฝ่าฟันกันมาเนาะ
ฝ่าฟันวิกฤตกันมา
กว่าจะได้
กว่าจะได้
ไปตอบกันหน่อยดิ
พี่เอ็มคิดดูพี่เอ็มเหยียบอยู่พี่
โทษ โคมไฟอันนี้นะครับถ้าผมปรบมือไป2ครั้งนะครับผมจะมีไฟสีวิ่งออกมานะครับผมถ้าจะปิดเหมือนกันครับตบมืออีก2ครั้งไฟก็จะเต้นกลับสุดท้ายก็จะปิด
โอ้ย
เป็นไงไฟก็จะเต้น
และนี่ครับผลงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหเรียกว่าสวยงามอลังการจริงๆครับไม่ธรรมดาครับทีมนี้กับโคมไฟรวงผึ้งที่สั่งการปิดเปิดด้วยการปรบมือครับ มาต่อกันที่ทีมพี่ตุ๊กกี้พี่บูบูกันบ้างครับทำเป็นกระเป๋าสะพายดีไซน์สวยเก๋ครับทำจากซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตในโรงงานครับ โอ้โหแค่ท่าเดินเปิดตัวมาก็สุดปังปุริเยเลยยังกลับจะไปหาเรื่องใครเขางั้นแหละครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับถึงขั้นเอาอุปกรณ์ทั้งครกทั้งสากมาตำส้มตำกินกันด้วยแม่เรียกว่าชิลกันจริงๆครับกระซิบบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับว่าพี่บูบูเนี่ยตำส้มตำอร่อยมากๆครับที่สำคัญฮะเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยส้มตำนี่เกลี้ยงครับบอกเลยว่าทีมงานกินกันทั้งกองถ่ายเลยครับ
ยกเท้ามาจะกราบ อร่อยมาก
ซึ่งเมื่อถึงตอนทำกระเป๋าครับทีมนี้บอกเลยมืออาชีพสุดๆจริงๆครับรวดเร็วฉับไวมีการสเก็ตภาพดีไซน์ออกแบบกระเป๋ากันด้วยฝีมือการสเก็ตภาพแต่ละคนบอกเลยไม่ธรรมดาครับพิเศษใส่ไข่จริงๆครับ และเมื่อผ่านกระบวนการทำครับทั้งการเลือกซองเขาช่องรสชาติต่างๆและการควบคุมการเย็บด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมและแล้วครับกระเป๋าสะพายดีไซน์เก๋ๆก็เสร็จสมบูรณ์ที่สำคัญมีหลากหลายแบบให้เลือกด้วยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่
ชั้นข้างในแบบว่าข้างในมีแบบกระเป๋าเล็กข้างในซ่อนอยู่
ชั้นใน
แล้วมีซิป
นี่ถือว่าเป็นงาน handmade นะ
น้องปอม
ทางนี้ อุ้ย
เฮ้ย
ชอบอ่ะ
backpacker
อันนี้ที่ปอมออกแบบไง
มาต่อกันที่ทีมคู่ท้านักกิจกรรมกันบ้างครับกับทีมกายฮารุครับที่ขนสมาชิกในทีมไปลุยกันถึงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคลอง 6ครับเพื่อทำถาดอเนกประสงค์สำหรับรองเครื่องสังฆทานครับ มาถึงก็ลุยกันเลยครับจับซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตในโรงงานเข้าเครื่องบดพลาสติกได้ออกมาก็จะละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้แหละครับ
อุ้ยเยอะมาก
จากนั้นก็บรรจุใส่ถุงพลาสติกแล้วนำมาวางใส่บล็อกแผ่นเหล็กทั้งด้านบนด้านล่างขันน็อตให้แน่นนำไปใส่เครื่องอัดพลาสติกต่อจากนั้นก็มาช่วยกันโยกเครื่องอัดแบบนี้เลยครับ
หลังเราต้องตรง ใช่ไหมยกขึ้นตรงๆแล้วก็กดลงฟึบ
ที่รักเขามาทำถาดแล้วเธออยู่ยิมเหรอ
ได้ไหมล็อกแขนหน่อยล็อกแขนหน่อยฟึบ ตอนแรกก็กะจะให้มาสอนลูกภาษาฝรั่งเศสซะหน่อยหรอก พี่ชี่ เริ่มค่ะ
สูงไปค่ะพี่กายสูงไป
กายสู้
ทิ้งไว้ 15 นาทีก็ได้เวลาออกมาแล้วครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะแผ่นเหล็กเนี่ยบอกเลยว่าร้อนมากครับ
แกล้งเหรออาจารย์
อ๋อวางแบบนั้น
กระเด็นนะ
มันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป
โอ้เนี่ยร้อน
อุ้ยร้อนมากๆเลยคือไออะดูดิ
3 2 1 เปิดเลยเฮ้ย ได้แผ่น upcycling เพื่อทำถาดอเนกประสงค์สำหรับรองเครื่องสังฆทานแล้ว แต่คุณฮารุครับ ดันลืมซื้อเครื่องสังฆภัณฑ์มา
ฮะ
คือหนูลืมหยิบมา
ตัวที่จะต้องขายเนี่ย
ตัวที่จะขายคือลืมหยิบมาหมดเลย
ไม่บอกพรุ่งนี้
งานนี้ก็ต้องมีการซิ่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงออกไปซื้อกันเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวจริงนะเนี่ย ยังไม่ได้เข้าเกียร์
เพิ่งรู้ กายรัชนนท์เด็กแว้นเก่านี่
คือรถมันแรงไงครับเราต้องระวัง เหมือนที่อยู่ด้านขวานั่นไงนั่นไง จ่ายเงินแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขายดีนะคะไปค่ะไปทำบุญไปทำบุญ
ในที่สุดครับหน้าตาของถาดอเนกประสงค์สำหรับรองเครื่องสังฆทานก็เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาก็จะสวยงามประมาณนี้ครับโอ้โหบอกเลยทีมนี้งานเนี้ยบครับ ก็ upcycling เสร็จเรียบร้อยกันไปแล้วทั้ง 3 ทีมนะครับ ทั้งโคมไฟรวงผึ้งจากทีมป๊อปปี้ซันกระเป๋าแฟชั่นสุดเก๋จากทีมพี่ตุ๊กกี้พี่บูบูครับและถาดอเนกประสงค์รองเครื่องสังฆทานจากทีมกายฮารุครับ และในที่สุดครับก็มาถึงภารกิจพิเศษครับที่ทั้ง 3 ทีมจะต้องมาร่วมทำกันจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับคู่ท้าไอดอลทั้ง 3 ทีม อย่างที่ทราบดีกันไปนะครับทุกคนครับวันนี้เราจะพักรบพักการแข่งขันนะฮะเราจะช่วยกันครับนำวัสดุเหลือใช้ในโรงงานเขาช่องนี้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาที่สามารถใช้ได้จริงเพื่อแจกจ่ายให้กับแฟนๆรายการของเราดีไหมฮะ
แจกฟรีๆไปเลยนะคะพี่
ผมมีตัวช่วยเช่นเคยเป็น Eco Artist คนเก่งนะครับต้อนรับพี่เต้ย นี่เลยครับ คุณตื้อสุภกิจธาราศีเจ้าของแบรนด์โบเป ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติกรีไซเคิล 100% ครับ ซึ่งจะคอยให้คำแนะนำการ upcycling ในภารกิจพิเศษวันนี้ด้วยครับ พี่ตื้อนี่ก็ต้องบอกว่าเคยมาช่วยเหลือแคมเปญของเรามาแล้วรอบหนึ่งมาเป็นครั้งที่ 2 แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกลับมาครั้งนี้
ก็ดีใจครับได้มาทำอะไรใหม่ๆรอบครับผม
ครับ ลองช่วยกันคิดมาว่าเราจะผลิตอะไรดีหรือว่าพี่ตื้อมีแนวความคิดอะไรมาเสนอ
ก็วันนี้จะพาขยะพลาสติกมาทำเป็นผ้าเป็นผืนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ผ้าเป็นผืนเอามาทำอะไรได้
เต็นท์
พาออกไปข้างนอกไป
เสนอน้องก็เสนอไงคะคุณพี่พิธีกร
มันมีนิดเดียวคุณตุ๊กกี้เราแจกจ่ายให้กับแฟนๆรายการหลายคนไง
ทำไงดี
เต็นท์ทำยากผมว่าสร้างบ้านไหม
พี่ตื้อคะอะไรดี ให้หนูคิดหนูไม่กล้าคิดแล้วอีพิธีกรเขาเบรกหนูค่ะ
พกพาไหมพี่แบบเล็กๆอ่ะ
เอาพกพาพกพาพกพา
เอ้ยมันเหนียว
ต้องเล็กต้องพกพาค่ะ
แข็งแรงนะเนี่ยนี่ขนาดเรายังไม่ได้แบบทำอะไรมันเหนียวอะสมมุติเราใส่ของอะไรไปแล้วมันเหนียวเหนียวมันยังแบบมันดึงยากอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ใส่อะไรอีกอะแต่เหนียวจริง
หลังจากประชุมกันเสร็จแล้วครับ สิ่งที่ทั้ง 3 ทีมจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำนั่นก็คือ ซองใส่เจลแอลกอฮอล์แบบพกพาครับ ด้วยซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตในโรงงานครับ
อ๋อกระเป๋าเล็กๆโอเค เฮ้ย
สิ่งประดิษฐ์ในวันนี้ที่เราจะลงมือทำก็คือแผ่น กระเป๋าใส่เจลล้างมือ
นี่ชอบตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนพี่ตุ๊กกี้
นี่เนี่ยมันไม่ดึงเข้าดึงออกเลยมันแบบอย่างนี้ได้เลยอ่ะ
ที่สำคัญพกพาสะดวกสบายนี่เหน็บได้ถ้ามีพวงกุญแจสบายเลยเหน็บอยู่นี้เลยปึ๊บ เก๋ๆเลยเหน็บกระโปรงกระเป๋าก็ได้ ขั้นตอนแรกครับต้องนำซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่เหลือใช้จากกระบวนการผลิตในโรงงาน มาวางประกบด้วยถุงพลาสติก แล้วรองด้วยกระดาษสา จากนั้นใช้ความร้อนของเตารีด ค่อยๆรีดบนกระดาษสาครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาพื้นสวยงามแบบนี้เลยครับ ไปดูลีลาการทำของแต่ละทีมกันดีกว่าครับ
นี่ไงนี่ไง
ใจร้อนจริง
เฮ้ย อ๋อแล้วมันค่อยมาเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้
ใช่แล้วเราก็เพิ่ม ไปเรื่อยๆครับ
เพิ่มชั้นเอา
ให้มันเย็นๆก่อนเดี๋ยวมัน
นี่แล้วก็รีดดูก็รีดไป แล้วค่อยรีดนี่ พลาสติกมันก็จะละลายแล้วมาเกาะตัวกัน
แซวจะเห็นภาพเลย
ขอโทษ
แม่ทีมไม่มีใครช่วยเลยเชียว
ไม่และทีมมันมี 4-5 คนนะยืนยิ้มยิ้มยิ้มนะ เป็นไงนี่เป็นไง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไงเล่า ผมบอกแล้วเรื่องประดิษฐ์อย่าให้ผมทำ
เฮ้ย เก่งว่ะ
โอ้โห
ร้อนๆเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ ชอบ
เอาละครับเผลอแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ทุกคนมีกระดาษอยู่ในมือกันแล้วนะฮะ โอ้รีดกันไวจริงๆเลยเชียวนะ
ครับพอเราได้แผ่นนี้แล้วนะครับก็จะทำการตัดนะครับตามแบบนะฮะ
จากนั้นก็นำแผ่นซองกาแฟเขาช่องที่เรารีดด้วยความร้อนจนเรียบครับเอามาพับเป็นรูปแบบของซองใส่เจลแอลกอฮอล์มีการตัดเว้าเข้ารูปนิดหน่อยฮะเพื่อฝาของหลอดเจลแอลกอฮอล์จะได้โผล่ออกมาครับ
ใครทำเสร็จแล้วยกมือ
แล้วก็นำไปเย็บเข้ารูปซึ่งการเย็บก็ต้องส่งต่อให้ทีมงานมืออาชีพแหละครับนี่แหละครับค่อยๆเย็บขอบไปเรื่อยๆเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้ว ใครอยากได้ต้องติดตามนะคะแจกฟรีนะคะจากพวกเรานะคะ
และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับภารกิจพิเศษของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะครับต้องเรียกว่าได้ทำความดีเพื่อสังคมกันอีกแล้วต้องขอขอบคุณนะครับเหล่าทีมไอดอลทั้ง3ทีมนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับและที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ Eco Artist คนเก่งนะครับพี่ตื้อ แล้วสัปดาห์หน้านะครับก่อนจะจากลากันไปตรงนี้ผมถามอะไรนิดนึงได้ไหม ทำอะไรเราอะทำอะไร
ผมทำเพื่อแฟนคลับ
ชอบมากชอบมาก
เขาทำให้แฟนคลับเขา
เมื่อกี้คุณยายข้างบ้านนี่ส่ง message มาแล้วนะครับ
ว่าอะไรฮะ
ขอใบเด้อ
พบกันสัปดาห์หน้าติดตามพวกเรานะฮะแคมเปญท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องได้ในช่วงพักโฆษณาตามล่าเสียงเพี้ยนรายการ I Can See Your Voice Thailand นะครับวันนี้เราทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ลาไปก่อนพบกันคราวหน้ากับพวกเราท้าไม่ทิ้ง สัปดาห์หน้าครับได้เวลาลุ้นระทึกกันอีกแล้วครับว่าทีมไหนจะได้คะแนนไปครอบครองฮะใน challenge ที่ 2 เขาช่องท้าให้ใช้ Upcycling ระหว่างโคมไฟรวมผึ้งทีมป๊อปปี้ซันกระเป๋าดีไซน์แสนเก๋ทีมตุ๊กกี้บูบูถาดอเนกประสงค์สำหรับเครื่องรองสังฆทานทีมกายฮารุสัปดาห์หน้ามาตัดสินไปพร้อมๆกันครับ